สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้ผมมีที่ดินใกล้ถนนราชพฤกษ์มานำเสนอ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยบางกร่าง 62/1 ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี จากถนนราชพฤกษ์ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางกร่าง 62 ไปประมาณ 180 เมตร และให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางกร่าง 62/1 ไปอีกประมาณ 180 เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ สังเกตหน้าที่ดินจะมีรั้วล้อมเอาไว้นะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 367 ตารางวา รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 36 เมตร ลึก 40 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วเกือบทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ติดถนนลาดยางสาธารณะกว้าง 6 เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำเป็นหอพัก โครงการบ้านขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 59,945 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 22 ล้านบาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID PORKUDUNN หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆ และพิกัดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ